สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Noodee Brainworks นะคะ และนี่ก็คือการถ่ายทำจากสวนผักกลางเมืองของหนูดีนะคะ และในคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์มันหวานนะคะ โดยหนูดีจะพามาดูวิธีการทำยอดพันธุ์มันหวานค่ะ ซึ่งคนเมืองอยากปลูกผักแบบพวกเรานะคะ แน่นอนเราไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพมาก่อนนะคะ เราก็ต้องพยายามใฝ่หาความรู้นะคะ เป็นความรู้นอกห้องเรียนของตัวเองนะคะถ้าอ่านบ้างดูคลิปบ้างสอบถามพี่ๆเกษตรกรที่เขาเป็นมืออาชีพบ้างนะคะ ตัวหนูดีเองนะคะ จะมีกฎในการปลูกผัก อันนี้เราถ่ายทำอยู่ในสวนผักกลางเมืองนะคะ แบบนี้หน้าตาแบบนี้ ก็เอ่อไม่โฟกัส ใช้มือเดียวด้วยไม่เป็นไรถ่ายเองอ่ะก็คือหนูดีจะปลูกผักที่หนูดีชอบกินเป็นหลัก และในเมื่อเราชอบกินมันหวานเนี่ย เราก็กินไปเรื่อยๆค่ะ พอเจอต้นพันธุ์ที่ชอบนะคะ หัวที่ชอบเนี่ย เราก็จะเอาหัวนั้นเนี่ยแหละ พันธุ์นั้นเนี่ยแหละ เอามาลองหล่อน้ำเลี้ยงไว้ว่าขึ้นไหม งอกไหม ปรากฏว่านี่นะคะ ก็คือพันธุ์ชื่อคาโนยะเบนิฮารุกะนะคะ มาจากเมืองคาโกชิมะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้น้องบินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ให้ก็หนูได้กินแล้วชอบมากนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เปลือกม่วง เนื้อเหลือง เนื้อนี่เป็นครีมใยไหมเลยหอมมีกลิ่นคาราเมลด้วยนะคะ อันนี้พี่โพเป็นคนรีวิวนะคะ บอกอุ้ยมันอะไรอ่ะมีกลิ่นคาราเมลอ๋อได้ยินอย่างนั้นนะคะรีบปลูกเลยค่ะ วิธีการนะคะก็คือหนูดีก็ได้เลี้ยงน้ำไว้นะคะ ในภาชนะหน้าตาแบบนี้อยู่ในบ้านมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะเอ่อเบนิฮารุกะเนี่ยเวลาโดนน้ำเขาไม่ยุบไม่ยวบเลยค่ะ หัวยังเต่งตึงเหมือนเดิม นี่ยังคิดว่าอยากเอาต้นพันธุ์ไปใช้นะ แล้วเอาเนื้อมากินอ่ะเสียดายมันแพงนะคะ ก็ห้ากิโลกรัมนะคะเอ่อเกือบ สองพัน บาทค่ะนะคะ ก็อ่ะใดๆก็ตามวิธีการทำยอดต้นพันธุ์มันหวานหลังจากคุณเลือกสายพันธุ์ที่คุณชอบแล้วเนี่ยค่ะ คุณก็จะนำมาอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นพันธุ์มันไทยนะคะหรือก็กินทุกมันเลยนะไม่ว่ามันไทยมันญี่ปุ่น อันนี้เป็นมันไทยนะคะ ยอดเขาสีจะไม่เหมือนกันเนาะ เป็นมันสีส้มค่ะ เห็นไหมคะ หนูดีจะเอาหัวฝังลงไปในดินสักพักละ เพราะมันสีส้มเนี่ยเขาทนแช่น้ำไม่ได้เขาละลายเลย ก็จะเอามาใส่กระถางแบบนี้พร้อมกับดินนะคะ อันนี้เป็นการชำยอด แล้วเขาก็จะให้ยอดออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อนับได้เกินเจ็ดตา หรือบางคนใช้เวลานะคะ แบบเดือนเดือนครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ขอให้เขามีความแข็งแรงสักหน่อย เราก็จะเด็ดเอาตัวนี้แหละค่ะ ยอดเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าต้นพันธุ์มันหวาน เอาไปเลี้ยงลงดินหรือว่าลงกระสอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นนับไป สี่ถึงแปด เดือนแล้วแต่สายพันธุ์ก็จะได้กินลูกมัน เราจะไม่สามารถเอาหัวไปฝัง แล้วหวังว่าจะได้หัวมันเยอะแยะนะคะ อันนั้นอาจจะได้แต่ใบนะคะ งามแต่ใบ วิธีการก็คือทุกฤดูกาลเราก็จะต้องเอาหัวมันเนี่ยแหละค่ะ มาทำยอดต้นพันธุ์มันหวานใหม่อ่ะวันนี้เราได้แล้วนะคะ จากในน้ำ จริงๆคุณจะฝังในดินไปตั้งแต่ต้นก็ได้นะคะ แต่ตอนแรกนี่ไม่สะดวก ก็เลยเลี้ยงในน้ำไว้ในบ้านก่อนอ่ะโอเคค่ะ สิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือเราจะมีการผสมดินปรุงดินลงไปในกระถางแบบนี้ แล้วก็จะเตรียมวันนี้ดีมีผู้ช่วยขอบคุณผู้ช่วยมากเลยนะคะ เราจะเป็นตากล้องให้นะคะอ่ะเราก็มีใบแก่นะคะ ของใบเป็นใบต้นช็อกโกแลตของเราในสวน เป็นการรองก้นกระถางไปก่อน ใช้ของที่มีนะคะ ใช้ของเท่าที่มี ถ้าใครไม่มีใบนี้ก็เป็นอย่างอื่นนะคะ จะเป็นหินกรวดเป็นอะไรแล้วแต่คุณเศษกระถางแตกเนาะ แล้วเราก็จะใช้ดินค่ะ อันนี้คือดินโอชะกำนันเจิมนะคะ ซึ่งสูตรปรุงดินมันหวานเนี่ยค่ะ ก็ดีได้รับคำแนะนำมาจากคุณเหม่งชนัทภาโสนะคะ เป็นเกษตรกรเลี้ยงมันหวานอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เขาก็บอกว่าดินมันหวานเนี่ยนะคะ ขอให้เป็นดินสองส่วนนะคะ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วนค่ะ จากนั้นใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดลงไปประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่อันนี้เราเลี้ยงต้นพันธุ์นะคะ เราก็จะเอาน้องวางลงไปในกระถางแบบนั้นเลย นี่นะคะ วางลงไปในกระถางแบบนั้นขุดสักหน่อยให้รากเขาลงไปในดินให้หมดเลยนะคะ และมียอดโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ บางคนฝังแค่ครึ่งหัว บางคนฝังทั้งหัวเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่สูตร แล้วแต่ตำรา แต่ดิอยากจะฝังเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งเขาทิ้งไว้ในสวนนะ ขอใส่น้ำให้น้อง เอาน้ำที่เหลือเทลงไปเลย เราจะตั้งเขาไว้ในสวน เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูดีกลัวว่าเดี๋ยวหนูจะมาขุดไปกิน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราฝังหัวเขาไปเลยดีกว่า ให้สบายใจ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเนาะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้หนูดีว่าแพงแล้วนะ ปรากฏว่ามีอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่กำลังคิดจะซื้อหัวมาลองชิม ชื่อว่าอันโนอิโมะเนาะ บางคนเรียกอันโนโออิโมะหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยเพิ่งคุยกับผู้ที่เขาจำหน่ายต้นพันธุ์นะคะ ก็อันโนอิโมะอันนั้นหัวกิโลกรัมละหกร้อยบาท จากเจ้านั้นเจ้าเดียวนะ เดี๋ยวจะลองถามเจ้าอื่นๆว่าราคาเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าอันนั้นเนื้อส้มนะคะ เนื้อส้ม เนื้อหนึบ รสชาติหวานจัดมาก ก็เลยคิดว่าเราก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ หนูได้ปลูกมันไทยด้วยนะคะ มันเลือดหรือมันตะภาพ แล้วก็รักทุกมันเลยนะ มันมือเสือเราก็ชอบ นี่ค่ะ เราขออนุญาตฝังหัวลงไปทั้งหัวแบบนี้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจันดีจะคอยมาอัปเดตสถานการณ์หัวมันเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนิดนึง นี่ดูแล้วสวยเนาะ มันหวานเป็นวง มันหวานมันเทศเป็นวงผักบุ้งนะคะ เหมือนผักทอดยอด เห็นไหมว่ายอดเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ก็ นี่สวยมาก สวยมากเลย แล้วก็ยอดนี่สมชื่อผักทอดยอดนะคะ ทอดออกมาถึงนี่เลย สวยน่ารักมากๆเลย แล้วก็นี่นะคะก็คือมันส้มของหนูดี ไหนๆเราอยู่ตรงนี้กันแล้วนะคะ ถัดจากกระถางมันม่วงนะคะ เดี๋ยวอาจจะมันเปลือกม่วงเนื้อเหลือง ตอนนี้เราอยู่ใน เรือนเพาะชำเนาะ หนูดีจะขอพาออกไปที่ข้างนอกเพื่อไปดูกระสอบมันสีส้มค่ะ ส่วนเจ้านี่นะคะก็คือ ผักสลัดนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้ นี่คือน้องเคล น้องเคลของเรานะคะ เคลใบหยิก หนูดีปลูกเคลมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จสูงมากเลย ในการมีเคลกินในกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนเจ้านี่คือต้นช็อกโกแลตนะคะ อ่า นี่คือกระถาง แล้วจะบอกว่าเชื่อไหม เราปลูกช็อกโกแลตในกระถางแล้วเขาให้ลูกช็อกโกแลตหรือลูกโกโก้ ในกระถางในกรุงเทพได้ถึง สอง ลูก นี่คือสิ่งที่ Amazing มากเลยเนาะอยากชวนทุกคนนะคะมาเป็นเกษตรกรนะคะ เกษตรคนเมืองหนูดีเองก็ไม่ได้เรียนจบด้านการเกษตรเลยนะ เราก็ทดลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ตามฝีมือของเราเท่าที่มีนะคะ เรียนเก็บความรู้ตรงนั้นตรงนี้ หนังสือต่างๆ YouTube ต่างๆเนาะก็นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่คือกระสอบ สาม กระสอบนะคะ ที่เราเอาหัวมันสีส้มมันไทยเนี่ยแหละค่ะ มาใส่ไว้นะคะ เพื่อสร้างต้นพันธุ์ ตอนนี้ต้นพันธุ์ก็ทะลักออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ และนั่นคือหัวมันสีขาวใช่ไหมคะ มันสีขาวขนฟูใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นจอมดื้อของหนูดีนะคะ ชื่อพี่มาลัย พี่มาลัยคะ พี่มาลัยเลยชื่อตัวเองไหมคะไอพี่มาลัย แสบมาก ตัวนี้แสบมากค่ะเหมือนหมาจิ้งจอกสีขาว โอเคเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังดิจะพาลงมาดูนะคะ แปลงผักสลัดนะคะอ่าโอ้นี่มีแปลงอะไรเยอะแยะเลย มีต้นอะโวคาโดที่ดีลองเพาะเองจากเมล็ดใหญ่เท่านี้แล้วแต่ยังไม่ให้ลูกเนาะก็ <sighs> อยากชวนทุกคนมาปลูกผักนะคะ ก็ปลูกผักสู้วิกฤตโควิดหรือวิกฤตวิกฤตขาดแคลนอาหารอื่นๆกันไปเนาะอย่างน้อยถ้าเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆพอกินเองได้บ้างในบ้าน มันก็ช่วยให้เราสามารถที่จะลดการต้องพึ่งพาระบบ อาหารอุตสาหกรรมไปได้ค่ะ และที่สำคัญมันก็เป็นความสุขเล็กๆที่อยู่ในบ้านของเราเองค่ะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามอะไรอย่างที่บอกทิ้งไว้ได้เลยนะคะ อะไรที่หนูดีสามารถทำเป็นคลิปตอบได้ จะมาทำคลิปตอบนะคะ และ หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกสักนิดนึง เพราะหนูดีเองไม่ค่อยได้ถ่ายทำเอ่อทำคลิปลงสวนให้คนใน YouTube ดูเลยเนาะ ส่วนใหญ่ดีจะโชว์แค่ใน Facebook กับ Instagram ก็ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ยังไงก็บอกหนูดีไว้ได้ ดีจะได้พาลงอีกบ่อยๆค่ะ หากใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งเตือนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนมันขึ้นมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ